ก็สวัสดีค่ะ ไหว้สวยๆ เอ่อ กีตาร์พังแล้ว ชีวิตนี้ก็เหลือแต่อูคูเลเล่แล้วค่ะ จริงๆ เมื่อวานนี้แอบไปเดินดูนะ เอ่อ ไปเจอตัวหนึ่งอะเป็น เหมือนเป็นกีตาร์ผู้หญิงอะตัวเล็กๆอะ ค่ะ ของยามาฮ่านี่แหละ แพงด้วย หกพันกว่าบาท อยากได้อยู่ แต่ว่าอยากได้อยู่แหละ แต่ว่า ก็ยังทำใจ ทำใจที่จะบอกลาตัวเดิมของเรายังไม่ได้เลยอะ เพราะว่ามัน มันมีความหมาย <laughs> เอ่อ ขับรถมาค่ะ ประมาณ ห้าชั่วโมง หกชั่วโมงได้เนาะ ฟังเพลงอยู่เพลงเดียว ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็ฟังมันอยู่เพลงเดียวเนี่ยมาตลอดทาง เหม่อลอย คิดมาก วันนี้เป็นไรไม่รู้ เอ่อ ฟังไปฟังมาก็ จริงๆก็แอบหัดร้องไว้บ้างแล้วแหละนะ เพลงเนี้ย <laughs> ก็เลยว่า รู้สึกอยาก อยากเล่นกีตาร์ แต่มันไม่มีเนาะ ก็เล่นไอ้นี่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยว วันนี้จะร้องเพลงหมอลำ เอาไว้ฟัง คนเดียว ถ้าดีก็จะแชร์ ถ้าไม่ดีก็แชร์ อยากให้รู้ว่า แต่ก็ร้องได้นะ ฟังดูนะคะ ลองฟังดู ตาบวมนิดนึงนะ ก็มีคนหนึ่งเขาลอง cover ไปแล้วแหละ เป็นผู้หญิงอะของคริสต์มาสนะคะ แต่ เราก็จะเล่นได้ไม่เหมือนเขาหรอกเนาะ มันเราไม่ได้ใช้กีตาร์นี่หว่า อูคูเลเล่ก็ แคนฮ่างนางฟ้านะ แคนฮ่างนางฟ้า เอ่อ คงไม่ต้องแปลเนาะ <laughs> เดี๋ยวลองจบก่อนนะ เดี๋ยวลองฟังดูความหมายเพลงนะ ก็คงแปลออกแหละเนาะ เพราะส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ ติดตามก็เป็น เป็นเพื่อนๆชาวอีสานเหมือนกันใช่ไหมคะ ลองฟังดูค่ะ ก็คือเฮ็ดดีนำอยู่ บ่ฮู้นะบ่ว่าอ้ายคิดจั่งใด ก็บอกฮักพร้อมให้หัวใจ บอกเจ้าไปจนเบิดซุอย่าง ฮักฮูปเจ้าตั้งแต่บ่ทันเป็นฮ้าง ฮักเจ้าตั้งแต่วัยเรียน กาลเวลาเปลี่ยนใจคนเป็นหลายต่างสร้างเป็น นอคนเอ่ย โอ้ละน้อโอ้ยทางอายบ่มีหัวใจแต่บ่ <laughs> เอาใหม่ลองถูกไหม โอ้ละน้อโอ้ยทางอายมีแต่หัวใจแต่บ่มีเงินทั้ง มีแต่เสียงแคนสิเป่าให้เจ้าฟังฟังบ่ลาขวัญตาเนื้ออ่อน จะกำยังอายแต่สาดก่อนลดคิดนำเจ้าแต่ผู้แก้มอำทำคันหงลอยมาก็คือกาหอยต่ำใจผู้หญิงสางดำ คืออีกา นาย และแม่นว่าเด้อน้องมาเห็นเจ้าละผู้ยิ้มเป็นแหวนคันอายได้เจ้าสิซื้อทองเส้นโทแขนแหวนวงน้อยหัวนินพันคา ฝากเสียงแคนลอยลม ให้พัดใจเจ้ามา ลมเอ่ยลมพัดต้องใจอายยังห่วงหากลับมาเป็นนางฟ้าอยู่บ้านเฮา โอ้ละน้อโอ้ยทางอายมีแต่หัวใจแต่บ่มีเงินทั้ง มีแต่เสียงแคนสิเป่าให้เจ้าฟังฟังบ่ลาขวัญตาเนื้ออ่อน จะกำยังอายแต่ศาสตร์ก่อนแล้วคิดนำเจ้าละผู้แก้มอำทำคันหงลอยมาก็คือกาลอยต่ำใจผู้หญิงสางดำ คืออีกา นาย และแม่นว่าเด้อน้องมาเห็นเจ้าละผู้ยิ้มเป็นแหวนคันอายได้เจ้าสิซื้อทองเส้นโทแขนแหวนวงน้อยหัวนินพันคา ฝากเสียงแคนลอยลม ให้พัดใจเจ้ามา ลมเอ่ยลมพัดต้องใจอายยังห่วงหากลับมาเป็นนางฟ้าอยู่บ้านเฮา ลมเอ่ยลมพัดต้องใจอายยังห่วงหากลับมาเป็น นางฟ้าอยู่บ้านเฮา โห ฟังดูดีกว่าค่ะ